อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าขามเรียงโนนสแบงนะคะ เราอยู่ที่กันที่บ้านหลังที่ห้านะคะ บ้านหลังที่ห้าเป็นของแจ็คกี้ได้อพี่น้องบ้านของคุณแม่เพิ่นเพิ่นใจสดเพิ่นใจสดอ่า แบบว่าจ่ายสามงวดเสร็จแล้วเด้นี่บ้านเพิ่นแปลแล้วเพิ่นแล้วเด้นี่ แม่นว่าอ้ายยังแต่ยังแต่ทาสีบ่เฮ็ดหยัง
อันนี้แต่งผนังให้มันเรียบ
แต่งผนังซื่อๆแล้วก็แล้วตัวซั่น
ครับ
ข้างหลังข้างหลังขึ้นข้างในคือแล้วบ่แล้ว
ครับ
โอ้ แล้วเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง บ้านหลังที่ห้านะคะ เจ้าของเพิ่นว่าเบิ่งไปบุนี่ เพิ่นมาบ่อ้าย บ่ บ้านหลังที่ห้านะคะนี่ The Boss Home ของคุณแม่ เอา เจ้าของเพิ่นนั่น เขาท่านมาเบิ่ง แจ๊คกี้แวะมานอนสารคาม ฝนตกที่หนอป๊าด สวยจังเลย ทุกคน แต่ของแจ็คกี้ตรงนี้มันไม่มีครัวนะคะ แจ็คกี้ไม่แจ็คกี้ไม่เอาครัวตรงนี้ แจ็คกี้แจ็คกี้เอาไปทำข้างหลังตรงนี้ นี่ ข้างหลังตัวนี้แต่ของหลังข้างหลังแจ็คกี้ไม่กว้างขนาดนี้ อันนี้ของ คุณแม่เพิ่นมันกว้าง ไม่เลิศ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 พี่น้อง แบบกว้าง มันก็อย่าเนี่ยติ เลิศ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  จะไปเบิ่งบ้านเจ้าของซะดิ แต่พี่น้องว่าเบิ่งว่าคันมันแล้วแล้วมันเป็นแบบนี้ซื่อๆ สวย จะไปดูของแจ็คกี้ ของแจ็คกี้อยู่โน่นหลังแรกเลย มาเบิ่งหลังที่ห้าก่อน หลังของแจ็คกี้ล่ะครับ เป็นของพระเอกโมด อยู่ข้างกัน แต่ของแจ็คกี้น่ะสิแล้วก่อนพระเอกโมดเพิ่นว่ากลางเดือนนี้ของแจ็คกี้สิแล้วเบิดเลย ย่างมาเบิ่ง เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ทางนี้